ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ โรงงานอื่น ดูแล้วอย่าเอาไปทำตาม มันไม่ดีเลย
เหลี่ยม
เนี่ยดูไว้เวลานายจ้างไม่อยู่ เนี่ยดูเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็เหมือนกัน ชั่ว
มาแทรกกลางเลย อ๋อ ว้าพวกไม่เห็นเว้ย
ดูทำอะไรระหว่างนายจ้างไม่อยู่
อ๋อพวกเอาฮอตกินนี่
ทำอะไรกัน อ่ะ เหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อยไหมการดู เอาพัด
อ่ะ
เอาเปล่า
เอาเลย
ลุงอยู่ไหนก็มีเลย
เดินมา
ว่างหรือเปล่าไม่ว่างกินเห็นไหม
เฮ้ย เออนั่นแหละเรามีฮอตไม่ต้องกลัวหรอกฮอตมันตายแล้วมันสองตัวทำหาอะไรไม่ได้หรอก อ้าวทำไมกินไม่ได้
โอ้สุดยอด สุดยอดแต่ละคน
มันลงช่องดิ เออชนะแล้วรอบเนี้ย เฮ้ยจะไปทางไหน ดักซ้ายดักขวาไม่รู้ ดักไว้ช่องเดียวพอมันผ่านช่องไหนมาก็ตายหมดแล้ว
อีพัด นั่งตั้งแต่กี่โมง
นั่งตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
นั่งเอางานหรือนั่งเอาเงิน
ทุ่มหนึ่งใช่ไหม ครับพวกอยากสอบปากคำข้าด้วย
ช็อตปากกา จะได้ไปฝากเฮียไง
ข้าก็ตัวเดียวก็ไปดักมันไม่ได้เนี่ยหรอ
ได้ดิดักซ้ายดักแค่ช่องนี้แหละไปมาไปมาอยู่ช่องนี้แหละ
มีน้ำมีอะไรกินกันหรือยัง เหนื่อยหรือเปล่า
จะไปไหนอ่ะ
สุดยอด สุดยอด
เอา พวกยังไปแค่นั้นอีกยับโอ้โห
6 โมงแล้ว
พวกยังไปแค่นั้นอีกขอให้ไปไกลๆ
สุดยอด
พวกนี้ไม่รอดกันด้วย พวกเราล้วน
ก็